นซีที่มีเกลื่อนกลาด มันเทียบไม่ได้กับคอนโดแฟนตาซีของ Kasaetmontree เปรียบเทียบให้คุณฟังนะคะ กับแฟนซีที่มันมีตามสื่อฟรีๆให้คุณเรียน แต่มันไม่เท่ากับการที่คุณแลกเข้ามาเรียนในมะม่วงคอนโดแฟนตาซีของครูวันนี้นะ ความแตกต่างอันนั้นนะอยากบอกเขามากเลยครูออร่า
ใช่เพราะว่าแฟนซีทั่วๆไปที่คุณไปดูมาในสื่อฟรีๆนะเขาจะใช้เทคนิคเสียบยอดติดตาเสียบข้างอะไรต่างๆ พวกนี้ความแตกต่างก็คือว่ามันจะไม่แข็งแรง เพราะว่าเวลาที่คุณใช้เทคนิคพวกนั้นอย่างที่คุณเห็นไปแล้วอะเทคนิคที่ครูทำให้คุณดูเสียบยอดติดตา มันจะออกแค่เฉพาะเป็นกระเปาะกระเปาะตรงตรงจุดที่คุณไปติดตาไปเสียบยอดไว้อะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงมันจะไม่มีเวลาคุณปลูกแล้วมันโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าลมแรงหน่อยอะไรมากระทบมันหน่อยกิ่งมันฉีกกิ่งมันขาดคุณก็จะเสียมะม่วงชนิดนั้นไป
ที่ยอด ใช่
แต่เทคนิคการทำคอนโดแฟนตาซีของ Kasaetmontree เนี่ยเราใช้เทคนิคในการทาบกิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณเห็นไปแล้วการทาบกิ่งเนี่ยมันคือการเอากิ่งเอาต้นเนี่ยไปทาบไปติดกับต้นแม่เลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายพอมันโตขึ้นไปเนี่ยมันจะหลอมรวมกันเป็นต้นเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่รู้เลยว่าต้นไหนเป็นต้นไหน คุณจะรู้อีกทีก็คือตอนที่มันออกลูกมาให้คุณกิน เพราะมันคือการเอาต้นมะม่วงทั้งต้นเนี่ยยกขึ้นไปแล้วไปทาบไว้กับมะม่วงต้นแม่เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างจากแฟนซีฟรีๆของคุณก็คือมันจะแข็งแรงมาก แข็งแรงสุดๆ กิ่งพัดลมพัดยังไงมันก็ไม่ทะไม่มีทางตายไม่มีทางที่กิ่งจะฉีกจะหักแน่นอน นี่คือความแตกต่างสุดยอดของ Kasaetmontree ที่บอกคุณวันนี้
สองค่ะ ความแข็งแรงและต่างอันนั้นนะนี่คุณนำเสนอค่ะ นั่งร้านค่ะ โอ้ยคุณคะความมีความแข็งแรงคุณดูนั่งร้านสิเนี่ยกูขยายให้คุณดูเลยเนี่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 ยมันแข็งแรงเพราะมีนั่งร้านค่ะ คุณดูสิคุณจะหามะม่วงแฟนตาซีคนที่ไหนมันมีนั่งร้านแบบนี้ด้วยอ่ะมันแข็งแรงเพราะมีนั่งร้านแบบนี้มันจะเนี่ยรับน้ำหนักไว้หมดเลยนะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่คุณพ่อยังไม่เอาออกเพราะว่าจะมาสอนพวกคุณนะคะเนี่ยเอาออกหมดได้เลยนะคะ เพราะว่าข้างบนติดกันหมดแล้วค่ะนะคะแล้วนั่งร้านพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ เนี่ยนะแต่คุณแต่ครูมาให้บอกให้คุณนะเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ลงทุนเลยเนี่ย <laughs> ให้คุณดูเนี่ยมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่า Kasaetmontree คอนเซ็ปต์ค่ะ จะไม่สอนคุณลงทุนก่อนนะ เพราะว่า เราจะสอนคุณที่เหลือกำไรค่ะ
ที่เหลือ
เราจะสอนคุณเนี่ยให้ได้ตังค์เข้ามาก่อนนะลงทุนน้อยที่สุดที่เหลือคือกำไรของคุณค่ะเนี่ยจำไว้เลยนี่คอนเซ็ปต์เราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เนี่ยทำสวยวันนี้ก็ได้นะแต่คุณพ่อเขาไม่อยากลงทุนไงนะคะ ก็สอนคุณได้นะพอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รื้อออกได้นะคะหรือคุณถ้าคุณจะไม่เอาออกนะคุณก็เอาไม้สวยที่เราทำก่อน ปลูกมากระถางกระถางสวยอะกระถางที่มันแบบ ไม่ต้องไปตกใจว่าเฮ้ยน้องว่ามันอยู่ในกระถางได้ไงเพราะ การโตของมันเป็นแผงที่มันเป็นติดแม่แล้ว
ใช่ ไปรู้แล้วเราไม่ซีเรียสตรงนี้เลยรากมันจะโตมันจะแงะแกนหรือใครก็ไม่ซีเรียสเพราะเรา ถ้าบอกแล้วว่าเทคนิคนี้นะ อะไรนะถ้าคุณถ้าคุณหามะม่วงปลูกเป็นต้นมาอย่างที่คุณติ๊กว่าไม่ได้เดี๋ยวคุณไปใช้เทคนิคเสริมโคนเอาก็ได้เพราะการเสริมโคนนี่แหละมันจะช่วยทำให้มะม่วงทาบมีรากแก้วอย่างที่เราบอกคุณไปแล้ว
อุ้ย เทคนิคของ Kasaetmontree เลยค่ะการการเสริมโคน
ใช่ ใช่
เนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณไปสอบไปเรียน
เสริมเสริมโคนคือทำให้มะม่วงกิ่งทาบมีรากแก้วได้เหมือนเพาะเมล็ดเป็นเทคนิคที่สุดยอดของเกษตรมนตรีมากๆแพงสุด
ใช่ เจ๋งมาก ใช่ใช่ เอองั้นก็ไม่ต้องสนใจแล้วนะว่าต้นแม่คุณจะปลูกด้วยเมล็ดหรือไม่เมล็ดเพราะเรามีเทคนิคให้คุณ
ๆอ่านะ อืม สุดยอด
สุดยอดเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ